ครับช่วงนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่กับนัก futsal คนที่ต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วก็ เป็นนักเตะหน้าใหม่ของสโมสรสุราษฎร์ธานีในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับอยู่กับเอกพันธ์สุรัตน์สว่างสวัสดีครับ เขินแล้วมั้ย
นิดหน่อยครับ
อ่ะพูดถึงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรการเปลี่ยนแปลงภายในอาชีพการค้าแข่งของตัวเองหน่อยปีนี้เนี่ยจาก ทีมที่เคยประสบความสำเร็จเป็นแชมป์มาย้ายมาอยู่กับสุราษฎร์เหตุผลหลักๆเลยที่เราตัดสินใจย้ายมาที่นี่
ก็ คือ หมายความว่าน้องน้องผมด้วยครับ
อืม
ก็คืออยากย้ายมาแบบอยากย้ายมาอยู่ทีมนี้อะไรเงี้ยแล้วคือความที่แบบว่าเล่นด้วยกันมาตลอด
เอกพงษ์นะ อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งต้องมาแยกกันเล่นเนี่ยผมกลัวว่าถ้าเราแยกกันเล่นแล้วผมกลัวผม เล่นได้ไม่ดี
อืม
เลยผมเลยเลือกที่แบบมาอยู่กับน้องดีกว่าอาจจะแบบอยู่ด้วยกันก็คือสัมผัสมาโดยตลอด
อืม
ก็น่าจะช่วยได้ได้ดีกว่าแล้วก็ช่วยน้องผมด้วยครับในหลายๆเรื่อง
อ่ะ การเข้ามาซ้อมกับที่นี่ภายใต้การคุมของโค้ชหลังซึ่งเราก็ผูกพันนะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยเป็นโค้ชหลังยังเล่นอยู่ในทีมชาติไทยเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ใช่ ก็โอเคดีครับก็กันเองดีแล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับดีมากก็คือแบบยอมรับในในตัวเรา
อืม อืม
ครับ
เพื่อนร่วมทีมครับพอเราเข้ามาคือคนอื่นๆเขาก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างทีมชาตินะพอเราเข้ามา ความรู้สึกของเพื่อนได้คุยกันเออเป็นไงบ้างกับทีมชาติหรือว่าแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องวางตัวอีกแบบนึงไหมอะไรเงี้ย
ก็ก็คือเหมือนกันเองปกติทุกอย่างก็คือไม่ได้ว่าเด่นกว่าหรือว่าดีกว่าก็คือ
อืม อืม
มาณจุดนี้ก็คืออยากให้ทุกคนคิดว่าเราฝีเท้าเท่ากันหมด
อืม
ไม่มีใครเก่งกว่าใครอะคือเราสามัคคีกันเราช่วยกันดีกว่า
อืมทุกวันนี้นะครับตอนเนี้ยตอนที่เข้ามาตอนเนี้ยสุราษฎร์เนี่ยปีที่แล้วเขาก็อันดับโอ้โหพอสมควรนะอันดับอยู่ในหัวตารางเลยเราคิดว่าตัวเราเองจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน
ก็อยากดูไปทีละแมตช์ดีกว่าครับก็ก็คือมาก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดก็คืออยากให้ผลงานออกมาดีถ้า
อืม
ถ้ามันดีที่สุดเลยก็คืออยากอยากอยากคว้าแชมป์ให้แล้วเป็นปีแรกที่ผมได้เข้ามาร่วมทีมด้วย
อืม
ก็คือทั้งแฟนคงแฟนคลับอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อยากจะทำให้แบบมันดีที่สุดให้เขายอมรับในตัวเราให้ได้
อืมพูดถึงความแตกต่างหน่อยระหว่าง ชลบุรีทอสอแบกที่ผ่านที่เรามาสัมผัสมาอยู่กันมาโอ้โหนานมาก กับสมุทรอ่าสุราษฎร์ธานีที่ใหม่ที่สำหรับเราแล้วความแตกต่างของสโมสรทั้งสองสโมสรเป็นไงบ้าง
ความแตกต่างครับก็คือตัวผู้เล่นและประสบการณ์
อืม
คืออย่างชลบุรีทอสอแบบนี้คือเราทุกคนผ่านทีมชาติมาแทบจะทุกทั้งทั้งทีมเลยแล้วประสบการณ์ก็มีเยอะกว่าส่วนมาสุราษฎร์นี่ก็คือเด็กทั้งนั้นเลยนะก็คือรุ่นอายุไล่ๆกันคือไม่มีใครแก่กว่าประมาณนี้ก็คือว่า
อืม อืม ครับ
แล้วระบบในการเล่นก็จะแบบต่างจาก ชลบุรีไป ไม่ไม่มากเท่าไหร่ก็พอสมควรแต่ผมคิดว่าเราน่าจะสูสีและเบียดเขาได้
อืม ครับพูดถึงโค้ชหลังความแตกต่างของโค้ชหลังกับ โค้ชหมีที่เราสัมผัสมาสองคนนี้ character เป็นไงต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ต่างกันไหมคือ ถ้าเราถ้าถ้าในทางที่หลังเป็นโค้ชผมเพิ่งมาสัมผัสเขาครั้งแรก
อืม
ก็คือไม่รู้อาจจะเขาเป็นคนใจเย็นกันเองเฮฮา
อืม
แต่อย่างพี่หมีคือแบบว่าถ้าเวลาแข่งหรืออะไรเงี้ยเขาจะจริงจังมาก
อืม
เวลาซ้อมก็เฮฮาปกติแต่ว่าคือแบบจะไม่บ่อยเหมือนพี่หลัง
อื
แต่ว่าคือแบบเขาก็เน้นใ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 นแบบการซ้อมที่แบบว่าคือจริงจังอยู่แล้ว
ม อ่ะอย่างเราเนี้ยเราเล่นทีมชาติมากับโค้ชหลังเรารู้สึกว่าเออมันยังห่างไม่ห่างกันเลยมีความแตกต่างไหมว่าเอ๊ะเขาจะมาสั่งเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราคิดในจุดนี้ไหมครับ
ไม่ไม่ครับก็คือว่าเขาเป็นรุ่นพี่ไงเราต้องฟังเขาเพราะว่าเมื่อตอนก่อนหน้าเล่นทีมชาติคือเขาจะบอกในสิ่งที่เราคือทำผิดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คือเขาจะคอยแนะนำคอยบอกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมานี่ที่ก็เหมือนกันแล้วก็ยอมรับในเขาเป็นพี่เหมือนกันแต่ตอนนี้เขาเป็นโค้ชแล้วเราก็ต้องยอมรับเขาขึ้นอีก
อืม อืม อืมวางเป้าหมายตัวเองไว้ยังไงครับเอ่อนอกจากที่ตะกี้บอกไปว่าเอออยากอยากจะพาทีมเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้อยากจะลงเล่นทุกๆนัดหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จขนาดไหนครับ
ก็คือ อยากจะแบบว่า เอาเอาแชมป์ให้ได้แล้วก็อยากประสบความสำเร็จก็คือมาปีแรกครั้งแรกแล้วก็อยากจะทำผลงานคือได้แชมป์เลยเนี่ย
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แชมป์ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะยอมรับในตัวผมไหมอะไรเงี้ย
อยากกลับไปติดทีมชาติไหม
ทีมชาติเหรอตอนนี้ผมไม่คิดแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้มันอยู่ในช่วงลีกแล้วผมอยากทำทีมเนี้ยให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ก่อนนะครับแล้วทีมชาติมันมีโอกาสที่เขาจะเรียกเข้าไปก็คือจะเข้าไปแต่แต่ไม่คิดตรงนั้นนะครับ
อืมพูดถึง ทัวร์นาเมนต์ futsal ลีกที่เรากำลังจะเจอหน่อยนะครับเกมแรกเลยเนี่ยเจอสมุทรสาครถือว่าหนักไหม
ทุกทีมผมว่าตอนนี้หนักหนักทุกทีมนะครับ
อืมเอาเราเราได้ไปดูดูฟอร์มของเพื่อนๆที่เคยเล่นไหมเราเห็นทีมเนี่ยที่แบบว่าอย่างอย่างทีมใต้ด้วยกันอย่างภูเก็ตหรือว่าอาร์แบกเดิมที่เราอยู่มาเราเห็นเขาบ้างไหมว่าเป็นขนาดไหน
แต่คืออยู่ อย่าง ยัง ยังยังไม่ตอนนี้คือตอนนี้ไม่เห็นเลยแต่ผมว่าตอนนี้ทุกทีมคิดว่าน่าจะทันกันหมดแล้วแต่รูปแบบการเล่นความเข้าใจเกมเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่จังหวะมากกว่า
อืม อืมคิด
ว่าใครจะดีกว่า
อืมคิดว่าทีมไหนเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในฤดูกาลนี้สำหรับสุราษฎร์ธานี
ผมคิดว่าคิดมีชลบุรีครับ
อืม
แล้วก็แคทก็ดีครับ อืมประมาณเนี้ยสองทีมนะครับอย่างภูเก็ตนี่เขาก็เห็นว่าตัวเด็กๆทั้งนั้นเลยก็อยู่ที่ประสบการณ์ผมผมไม่แน่ใจแต่ก็ไม่ประมาทแล้วครับ
อืมอ่ะฝากถึงแฟนบอลสุราษฎร์ธานีหน่อยที่เขากำลังติดตามผลงานของเอกพงษ์แล้วก็เอกพันธ์ด้วยฝากถึงน้องเลยอ่ะ
ครับก็คือผมมาทีมสุราษฎร์นี้คือเป็นครั้งแรกและฤดูกาลแรกแล้วครับก็อยากให้แฟนบอลชาวสุราษฎร์ธานีช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ ให้กำลังใจในตัวผมด้วยคือดูจากผลงานที่ผมทำแล้วกันนะครับแล้วก็ตัดสินใจในตัวผม
ครับผมอ่ะนั่นก็เป็นเอกพันธ์สุรัตน์สว่างนะครับกับเรื่องราวของเขาที่ต้องบอกว่าเข้ามาอยู่กับทีมใหม่แล้วก็ประสบเขาเรียกว่าประสบการณ์ใหม่แล้วกันที่กำลังจะเริ่มหลังจากนี้ด้วยฤดูกาลนี้นะครับต้องติดตามด้วยว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างสีสันกับวงการ futsal ลีกหรือไม่เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการ futsal รอบสัปดาห์ครับ